เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมผู้นำยุคใหม่ที่เก่งกาจถึงไม่พยายามให้คำตอบเอง วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกว่าทำไมการถามคำถามที่ทรงพลังถึงสำคัญกว่าการรู้ทุกเรื่อง และเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความผูกพันและแรงจูงใจในทีมค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เพราะชีวิตคือชีวิตอีกครั้งนะครับ ผมพีทครับ
และแพมค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงปรัชญาที่พลิกโฉมวงการผู้นำเลยนะคะ นั่นก็คือแนวคิดที่ว่า ผู้นำที่ดีไม่ใช่คนที่มีคำตอบ แต่คือคนที่ถามคำถามได้ดีค่ะ
โอ้โห แพม ฟังแล้วน่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะในยุคของการบริหารจัดการแบบดั้งเดิมเนี่ย ผู้นำที่ถูกมองว่าเก่ง คือผู้ที่มีคำตอบสำหรับทุกปัญหาเลยนะ
ใช่เลยค่ะพีท แต่วันนี้เราจะมาบอกว่า ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และเต็มไปด้วยความซับซ้อนของยุคดิจิทัลเนี่ย ผู้นำที่ประสบความสำเร็จจะใช้คำถามเป็นเครื่องมือหลักในการนำทีมค่ะ นั่นก็คือการเปลี่ยน mindset จากการเป็นผู้เชี่ยวชาญสูงสุด ไปเป็นผู้โค้ชที่ปลดล็อกศักยภาพของคนรอบข้างค่ะ
อืม เหมือนต้องกล้าที่จะยอมรับว่าตัวเองไม่รู้ทุกอย่างใช่ไหมครับ แล้วทำไมคำถามถึงสำคัญกว่าคำตอบในยุคใหม่ครับแพม
ข้อแรกเลยคือช่วยปลดล็อกปัญญาหมู่ หรือ collective wisdom ค่ะพีทในโลกที่ข้อมูลไหลบ่า ไม่มีใครสามารถรู้ทุกอย่างได้ การถามคำถามที่ดี ช่วยดึงความรู้ ความเชี่ยวชาญ และมุมมองที่หลากหลายจากสมาชิกในทีมออกมา ซึ่งนำไปสู่การตัดสินใจที่รอบด้าน และดีกว่าคำตอบจากผู้นำเพียงคนเดียวค่ะ
จริงครับ รวมกันคิดก็ดีกว่าคิดคนเดียว แล้วข้อสองแล้วครับ
ข้อ สอง คือช่วยส่งเสริมการเป็นเจ้าของค่ะ เมื่อผู้นำถามคำถามและให้ลูกทีม ค้นหาทางออกด้วยตัวเอง พวกเขาจะรู้สึกเป็นเจ้าของในผลลัพธ์นั้นมากขึ้น กว่าการได้รับคำสั่งให้ทำตาม ซึ่งเพิ่มแรงจูงใจและความมุ่งมั่นในการทำงานค่ะ
โอ้โห ทำให้ลูกน้องรู้สึกมีส่วนร่วมและรับผิดชอบมากขึ้นเลยนะ แล้วข้อสามนะครับ
ข้อ สาม คือช่วยสร้างความยืดหยุ่นค่ะ การสอนให้ทีมคิดด้วยคำถาม แทนที่จะบอกคำตอบ จะช่วยพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาของลูกทีมทำให้พวกเขาสามารถรับมือกับปัญหาใหม่ๆ ที่ไม่เคยเจอมาก่อนได้เองในอนาคตค่ะ
อืม เหมือนเป็นการสร้างผู้นำคนต่อไปเลยนะ แล้วข้อสี่ล่ะครับ
ข้อ สี่ คือช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ค่ะ คำถามที่ดีจะกระตุ้นให้ลูกทีม เกิดการทบทวน วิเคราะห์ และเรียนรู้จากประสบการณ์อย่างลึกซึ้ง และสุดท้ายคือ ช่วยสร้างวัฒนธรรมแห่งความเชื่อใจค่ะ การที่ผู้นำถามคำถาม แสดงว่าผู้นำเชื่อมั่นในความสามารถและปัญญาของลูกทีมค่ะ
ฟังดูแล้วมีประโยชน์มาก ๆ เลยนะครับ แล้วผู้นำยุคใหม่ควรมี mindset แบบไหนครับ
Mindset ของผู้นำที่ถามคำถามได้ดี มักจะประกอบด้วยความอยากรู้อยากเห็น ความถ่อมตัว empathy และการเชื่อมั่นในศักยภาพของผู้อื่นค่ะ
โอ้โห เป็น mindset ที่เน้นการเข้าใจและสนับสนุนคนอื่นเลยนะ แล้วแพมมี เจ็ด เทคนิคการตั้งคำถามที่ทรงพลังมาแนะนำไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ การตั้งคำถามที่ดีต้องเป็นคำถามที่มุ่งเน้นการเปิดมุมมองค่ะ เริ่มที่ข้อแรก เทคนิคแรกคือคำถามเพื่อสำรวจ why เช่น อะไรคือเหตุผลที่สำคัญที่สุดที่เราต้องทำโครงการนี้ในตอนนี้
อืม เหมือนเป็นการหาเป้าหมายที่ลึกซึ้งใช่ไหมครับ แล้วข้อสองล่ะครับ
ข้อ สอง คือคำถามเพื่อกระตุ้นการแก้ปัญหาค่ะ เช่น ถ้าคุณมีทรัพยากร หรือเวลาที่จำกัด คุณจะเลือกทำอะไรเป็นอันดับแรก
อันนี้ดีเลยครับ เหมือนเป็นการชวนเขาคิดหาทางออกด้วยตัวเอง แล้วข้อ สาม นะครับ
ข้อ สาม คือคำถามเพื่อท้าทายสมมุติฐานค่ะ เช่น จะเป็นอย่างไร ถ้าเรามีงบประมาณเพิ่มขึ้น หรือลดลงครึ่งหนึ่ง หรือถ้าไม่มีข้อจำกัดใด ๆ เลย คุณจะทำอะไร
โอ้โห เป็นการกระตุ้นให้คิดนอกกรอบเลยนะ แล้วข้อ สี่ล่ะครับ
ข้อ สี่ คือคำถามเพื่อส่งเสริมการเป็นเจ้าของค่ะ เช่น คุณคิดว่าก้าวต่อไปที่คุณจะรับผิดชอบคืออะไร หรือคุณต้องการการสนับสนุนอะไรจากฉันบ้างค่ะ
อันนี้ก็สำคัญนะทำให้เขารู้สึกรับผิดชอบในสิ่งที่ทำ แล้วข้อ ห้าล่ะครับ
ข้อ ห้า คือคำถามเพื่อเรียนรู้จากความผิดพลาดค่ะ เช่น เราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากความผิดพลาดครั้งนี้ หรืออะไรคือสิ่งที่เราจะทำแตกต่างจากเดิมในครั้งหน้า
โอ้โห เปลี่ยนจากตำหนิเป็นบทเรียนเลยนะ แล้วข้อ หก คืออะไรครับ
ข้อ หก คือคำถามเพื่อความเข้าใจที่ลึกซึ้งค่ะ เช่น คุณรู้สึกอย่างไรกับแผนงานนี้จริง ๆ หรือคุณคิดว่าความเสี่ยงที่เรายังมองไม่เห็นคืออะไร และสุดท้ายคือคำถามที่เน้นอนาคตค่ะ เช่น ถ้าเราแก้ปัญหานี้ได้แล้ว ภาพความสำเร็จที่เราอยากเห็นคืออะไร
โอ้โห ทั้ง เจ็ด เทคนิคนี้คือสุดยอดมาก ๆ เลยนะครับแพม ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกท่านน่าจะได้แนวทางในการเป็นผู้นำที่ถามคำถามได้ดีกันแล้วนะครับ
หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ คุณผู้ฟังทุกคน การเปลี่ยนจากการเป็นผู้ให้คำตอบ ไปเป็นผู้ถามคำถามเนี่ย คือการสร้างมรดกทางภาวะผู้นำที่แข็งแกร่งค่ะ เพราะผู้นำที่แท้จริง คือผู้ที่สร้างผู้นำคนต่อไปค่ะ
สำหรับวันนี้ผมพีท
และแพมค่ะ
ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ